ต้องเอามาตัดต่อให้มันเนียน ให้มันเป็นของเราเอง ให้มันไม่เหมือนคลิปเก่าเลย เราทำได้นะคะ YouTube เนี่ยปลดล็อกเรื่องของการเอาคลิปต้นฉบับมาทำเป็นช่องของเราเองได้ไหม YouTube ปลดล็อกได้แล้ว เราทำได้แล้ว แต่เขาไม่ได้ปลดล็อกการละเมิดลิขสิทธิ์คลิปคนอื่น เราจะต้องเก่งการตัดต่อ เท่านั้นเอง เราก็จะอยู่ได้นะคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราแบบเรียกว่า ไปดูดมาอย่างเดียว แล้วก็เอามาอัปโหลดเป็นช่องตัวเองอย่างเดียวแบบหน้ามึนๆน่ะทุกคน แล้วก็ทำบ่อยๆ ช่องที่1ถูกปิดช่องไปแล้ว ทำอีก ช่องที่2ถูกปิดอีก ทำอีก ช่องที่3ถูกปิดอีก แล้วสักวันหนึ่ง YouTube เขาจะจำค่ะว่าอีเมลนี้คืออีเมลที่ไปชอบเปิดช่อง YouTube แล้วดูดคลิปคนอื่นมาทำช่องตัวเอง ไม่ให้เปิดช่อง YouTube อีกแล้ว อ้าว ทำยังไง ไม่ต้องซีเรียสพี่หนู สร้างอีเมลใหม่ แล้วสมัครใหม่ ก็ได้ค่ะ นี่คือวิถีวันขอเรียกว่าการทำช่อง YouTube สายเทาๆ เพราะว่ามันไม่ใช่ผลงานตัวเอง แต่ถามว่าผิดไหม ไม่ได้ผิด แต่วันไม่ได้สอน วันไม่ได้เปิดสอนช่องสายเทาๆนะคะ วันขอให้ทุกคนไปติดตามช่องหมอวริศ โยนให้หมอวริศอีกแล้วนะคะ ไปติดตามช่องบ้านหมอสอนทำ YouTube นะคะ สำหรับสายเทาๆนะคะ คือหมอเขาจะมีวิธีการ พาแก้ไข พาแก้ปัญหา อะไรแบบนี้ คือการทำช่อง YouTube สายเทามันไม่ดีใช่ไหม มันไม่ใช่ไม่ดี แต่มันคนละทางกับวัน เท่านั้นเองนะคะ ไม่ได้หมายความว่า อุ๊ย เราทำไม่ได้เหรอ ทำได้ แต่เราต้องเก่ง เราต้องเก่งเรื่องการตัดต่อ เราต้องเก่งเรื่องการแก้ปัญหา ส่วนวันบอกจริงๆว่าวันไม่ชอบทำอะไรที่ปวดหัวนะคะ วันก็เลยมาทำช่อง สำหรับคนที่อยากทำคลิปด้วยตัวเอง อยากเอาชีวิตตัวเองมาทำคลิปนะคะ อยากเก็บ memory ชีวิตตัวเอง ถามว่า แล้วมันได้เงินเหรอ ทำคลิปวิถีชีวิตตัวเอง ยากทุกคน ยากมาก นู่นไปทำช่องแบบพี่หนู Family อ่ะจะได้เงินดีกว่าเยอะนะคะ ถ้าเรามัวแต่มาทำชีวิตตัวเองอ่ะ เราจะต้องหาจุดขายตัวเองให้เจอก่อน ว่าคนจะสนใจชีวิตเราตรงไหนนะคะ ไม่ใช่ว่าชีวิตทุกคนขายได้ ไม่ได้หมายความว่าชีวิตทุกคนทำแล้วจะต้องได้เงินจากช่อง YouTube บางคนมันไม่น่าสนใจเลย YouTube ก็ไม่เอาโฆษณามาลง YouTube ก็ไม่ดันช่องเรา เพราะฉะนั้นเราขายชีวิตตัวเองอะ บางคนไม่มีคนซื้อ เราต้องไปขายชีวิตคนอื่นทุกคน <laughs> เราต้องไปขายชีวิตแบบดารานักร้องหมอลำลิเก แบบนั้นน่ะเราทำแล้วเราได้ตังค์จริงค่ะ แต่มันจะเจอปัญหาและอุปสรรค แล้วเราต้องเรียนรู้เรื่องการตัดต่อเยอะมาก วันแนะนำให้ไปเรียนกับคนที่เขาสอนทำช่องสายเทาๆค่ะ เขาได้เงินจริง แล้วก็ได้เงินเยอะด้วยนะคะ เอาต่อทีนี้อันนี้พูดถึงเรื่องการสร้างรายได้แล้วนะ พอเราทำช่อง YouTube ของเราแล้วมันปังมากอะทุกคน ถึงแม้ว่าเราจะมีโลโก้อะไรอยู่ในหน้าคลิปเราก็ตาม โฆษณาก็เข้าเราอยู่ดีนะคะ วันทดลองมาแล้ว วันจะขอบอกว่าช่องวันน่ะปังมากในความรู้สึกของตัวเอง เพราะฉะนั้นวันจะมีโลโก้อะไร โฆษณาก็เข้าเราอยู่ดี เพราะวันมี engagement ที่ดีมากๆ วันขอพูดอันนี้ต้องขออภัยทุกคนที่มีอคติฟังวันอย่างมีอคตินะคะ อย่าเพิ่งเกลียดวันกับคำพูดนี้ เดี๋ยววันพาไปดูให้เห็นกับตานะคะ คือวันก็ใช้สถิติ วันไม่ได้นอนฝันว่าช่องฉันดีมีคุณภาพแล้วฉันมาพูดไม่ใช่ คุณภาพมันอยู่ที่สถิติหลังบ้านเรียบร้อยแล้ว ช่องมาดามบ้านนาสวีเดนน่ะ เรียกว่าโฆษณาชอบนะคะ ไม่ว่าวันจะมีโลโก้อะไรก็ตาม โฆษณาเข้าอยู่ดี อ้าว ทำไมเข้าล่ะ ก็เพราะว่า engagement มันดีมากนะคะ ก็คือทุกครั้งที่คนเห็นปกคลิปวัน เห็นหัวข้อที่วันพิมพ์ลงไป คนส่วนใหญ่จะกดเข้ามาดูนะคะ พอคนส่วนใหญ่กดเข้ามาดูเราจะได้คะแนน engagement พอเข้ามาดูเราต้องคอมเมนต์ เราได้2คะแนน พอเข้ามาดูบางคนกดแชร์ เราได้3คะแนนทุกคน พอเข้ามาดูแล้วคนดูยาวมาก เราได้4คะแนน คลิปเราเรียกว่าคลิปมีคุณภาพ และช่องเราเรียกว่าช่องมีคุณภาพ วันใส่เสื้อไนกี้มีโฆษณาเข้าไหม มี เพราะโฆษณาสินค้าสปอตไม่เข้าวันละ แต่โฆษณาเครื่องสำอางรอจออยู่ โฆษณาน้ำมันพืชรอจออยู่ โฆษณาบ้านจัดสรรรอจออยู่ เขาเรียกว่าโฆษณาที่มีการปิดกั้นโฆษณาบางตัว คลิปนะคะ คลิปที่มีการปิดกั้น